Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ จากกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วันนี้คุณครูมีเนื้อหาสาระมาให้หนูได้ศึกษาเรียนรู้กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณครูมีเรื่องอะไรมาฝากนะคะวันนี้คุณครูมีเรื่องเกี่ยวกับ season ก็คือฤดูกาลนะคะ and weather ก็คือสภาพอากาศนะคะ มาให้หนูได้ศึกษาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Let's go Season ก็คือฤดูกาล เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลกันก่อนนะคะลูก ว่าฤดูกาลของไทยและของต่างประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรเหมือนกันหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะThere are three seasons in Thailand นะคะ ในประเทศไทยเรานะคะลูกมีอยู่แค่3ฤดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีฤดูอะไรบ้างฤดูแรกค่ะ Hot season ฤดูร้อน Rainy season ฤดูฝน Cold season ฤดูหนาวนะคะ นี่คือฤดูกาลของประเทศไทยนะลูกมีอยู่3ฤดู หนูดูคำศัพท์นะคะ เขาจะเขียนต่างจากของต่างประเทศนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูของต่างประเทศกันเลยค่ะของต่างประเทศใน1ปีของเขาก็จะมี4ฤดูก็คือ There are four seasons in a year นะคะ มีอยู่4ฤดูไปดูกันนะคะ ฤดูแรกนะลูก Summer ฤดูร้อน Spring ฤดูใบไม้ผลิ Autumn ฤดูใบไม้ร่วง Winter ฤดูหนาวเห็นไหมคะ นี่คือ4ฤดูกาลของต่างประเทศนะคะลูก แล้วก็จะเขียนไม่เหมือนกับของไทยด้วยนะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสภาพอากาศกันนะคะ weather สภาพอากาศ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะhot ร้อน sunny ร้อน ร้อนมากก็คือแดดจัดอันนี้จะร้อนกว่า hot นะลูกนะ Cold หนาว Snowy มีหิมะนะลูก Snowy เนี่ยมีหิมะตกเยอะมากเลยนะคะ Rainy ฝนตก Stormy มีพายุ Cloudy มีเมฆมาก Windy ลมแรงนี่คือคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะลูก เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังจำไม่ได้ก็ดูคลิปย้อนหลังหลายๆรอบนะคะลูก เพื่อที่เราจะได้จำคำศัพท์ได้นะคะ คุณครู มีสภาพอากาศของแต่ละฤดู มาให้หนูฝึกทักษะกันมาดูนะคะลูกว่าแต่ละฤดูเนี่ยมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูอันแรกนะคะ It is hot and sunny in เพราะฉะนั้นการที่หนูจะตอบฤดูได้หนูต้องแปลสภาพอากาศอันนี้ให้ได้ก่อนนะคะ Hot and sunny เนี่ยก็คือร้อนและแดดจัดนะคะ อยู่ในฤดูอะไรคะ Summer ฤดูร้อนนะคะลูก ต่อไปค่ะ It is cold and snowy. Cold and snowy แปลว่าอะไรคะ หนาวและมีหิมะนะคะลูก อยู่ในฤดู winter ฤดูหนาวนะคะ เป็นของต่างประเทศนะลูก บ้านเราไม่มีหิมะนะคะ ต่อไปค่ะ It is rainy and stormy. อันนี้ง่าย มีฝนตกนะคะลูก แล้วก็มีพายุก็คือ rainy season ฤดูฝนนะคะ ต่อไปค่ะ It is warm. Warm ก็คืออบอุ่นนะลูก อยู่ใน spring ฤดู ใบไม้ผลินะคะ ต่อไปนะคะ It is windy. Windy ก็คือลมแรงอยู่ในฤดู autumn ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ นี่คือสภาพอากาศของแต่ละฤดูนะคะลูก อย่างที่คุณครูบอก ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ดูย้อนหลังหลายๆรอบนะคะ จะได้จำได้ว่าแต่ละฤดูกาลเนี่ยมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะลูก เอาละสำหรับคลิปเกี่ยวกับ Season แล้วก็ Weather ฤดูกาลและสภาพอากาศ คุณครูมีมาฝากแค่นี้ก่อนนะคะลูก โอเค See you later. Bye bye นะคะ และเจอกันใหม่นะคะลูก สวัสดีค่ะ